สวัสดีกันด้วยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokemon Master Gamer นะคะ วันนี้ จะมา เล่นเกม mobile อะไรสักอย่างครับ พีบี นั่นแหละ จะมาเล่นเกม พีบี กันฮะเข้าไปเลยพันแบงค์ อ๋อ เสียงดังนะ ไม่งั้นจะเสียบไอ้นั่น โอเคนะ เดี๋ยวลองเสียบดู น่าจะดีกว่านะ โอ้ย แม่ไม่เห็นหรอ เฮ้ยแม่ทำไมช็อกโกแลตมันเป็นแบบนั้นน่ะ แบบว่ามันเปิดที่นอนหมดเลยช็อกโกแลตอ่ะ ไม่รู้ ช็อกโกแลตมันเปิดที่นอนเละเต็มไปเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่ซับเลย พอดีว่าเกิดปัญหาช็อกโกแลตครั้งใหญ่นะคะมันเปิดที่นอนเต็มเลย โอเคไม่ต้องสนใจอ่ะ เนาะ นี่มือกูเลอะตลอด อะไร ให้หนูเลียให้ไหมแม่ นี่นะก็เสียบลงไป รอแป๊บนะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ อยู่กับ การทดลอง ครั้งยิ่งใหญ่ของเรา ไปเราไปดูกันเลย โหลโหล โหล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  ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วย ไปทดลองเล่น จากนั้นก็เข้าเล่นโดยใช้ ID นะคะ โคตรดังอะพูดจริงเลย ตอนนี้เหมือนรู้สึกว่าเรากำลังแคสโดย แบบมีไมค์อะ เนาะ โอเคมีไมค์จริงอะเพราะว่าเราเสียบหูฟัง รอแป๊บ มาแล้วนะคะ มันบอกว่า good job team ลด 30% อ๋อ ช่วงนี้ต้องสอบสสวทด้วยนะคะมันโคตรยากเลยกูบอกให้ สำหรับน้องๆนะคะที่ อยู่ป.2 โรงเรียนปรีชานุศาสตร์ใครขึ้นป.3 นี่มึงไม่ต้องมาเลยนะลาออกไปเลย โคตรน่ากลัวสสวท ต่อไปนะคะเราจะกดกากบาททิ้งเลย โอ้ย หูฟังมันไอเนี่ยเล็ก เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหูฟังกันก่อนนะคะ รอแป๊บ อันนี้ก็สายสั้นนะ เราไปกันเถอะ นี่นะคะทีมของเรา นี่คือทีมของเรานะคะ ไปดูกันเลย ก่อนแรกนะคะถ้าเราจะเอาเป็นแคมเปญนะคะเราต้องสู้คนเดียว แต่เราจะเอาเป็นทีมสีนะคะ สู้ไม่ได้อะ3 2 1เดี๋ยวเราก็จะเล่นให้ดูก่อนนะคะอันนี้จะเล่นให้ดูก่อน พอนแบงค์มาเวล ตีเสียงไง โลโลโล ใครคิวกู อะไรวะ กูไม่เล่นแล้ว มันยากเกินไปนะคะ
Good job, team.
งั้นเดี๋ยวเราจะเล่นแบบง่ายๆก่อนเลยนะคะ นี่ ด่านสองก็ได้ เริ่มภารกิจเลยนะคะ นี่ บางคนก็บอกว่าช้าไปหน่อยก็มันเป็นจริงอะ
Okay, let's go. Yeah. Headshot. Triple kill.
นี่
Chain killer. Chain killer. Headshot.
โคตรง่าย ต่อไป sniper นะคะ ยิงสดสด
Mission success.
จบเพียงเท่านี้ไปก่อน บ๊ายบาย